คุณจ่ายครับถ้าคุณจะตั้งชื่ออะไรเนี่ยรบกวนตั้ง แบบว่าแข่งอะไรแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะครับ
เฮ้ยได้ครับ
อี
เอ้ยขอเป็นชื่อนี้เลยขอเป็นชื่อนี้เลย
จัดไป ได้ครับพี่
เราอาจจะการันตีไม่ได้แต่เดี๋ยวมันก็การันตีได้ก่อนอีเวนต์หมดอยู่แล้ว
แน่นอน
แต่ผมเชื่อว่าดวงผมเนี่ยไม่ต้องใช้
เฮ้ย ผมเชื่อพี่มันต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ผมเชื่อครับผมเชื่อ
ใช่ใช่ใช่คือมันชิบหายมาแล้วมันไม่น่ามีรอบสองหรอก
นี่ไงเพื่อ
คุณดูผม แล้วดูอัตราได้รับสักหน่อยแบบว่า
เออ
เยียวยาจิตใจ ผมเชื่อว่าเนี่ยผมจะหลับฝันดี อืมไรยังคุณไรยังคุณไรยัง
กดอยู่เอ๊ะบันทึกอยู่บันทึกอยู่บันทึกอยู่
เออเออมันถึงอยู่นะเอาอะไรนะ
เอาเลย จัด
นี่ไงคุณดูผม
เปี้ย
อโลนวยหัว
คุณไปด่าเขามันไม่ได้คุณ
อโร ไม่ได้เหรอ
เออคุณต้องแบบอบอ้อมอารีนอนหน่อย
ได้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 เดี๋ยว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 โอ้ย
最高のご奉仕をお
มิเลเนียม
มิเลเนียมอีกแล้ว
約束します。ご主人様へのご挨拶といたします。
เดี๋ยวผมชมก็ได้อโลนาคาวาอี้เนะอโลนาเซนเซกำลังลำบาก โอ้โหอโลนา เขียนหัวใจให้ด้วยเป็นไง สมศรี
ไอ้ยจ่ายมึงฟาร์มด่านไหนวะ
お会いできて嬉しいです、
กูฟาร์มด่าน10 10 11
先生。
มาเงยต้องมาสิวะ
先生はどんな帽子が好きですか？
ย่า เสียสติ <laughs> โอ้โห
อันนี้เขาเรียกเกริ่นเกริ่น
美食研究会のあかりです。
เกินเกินบทนำบทนำ
เออ
これから一緒に
เออ
美味しいものを食べに行きましょうか。
นี่บทสองบทสองเอ้ยบทหนึ่งบทหนึ่ง มีอยู่จริง
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
วันพีซอะ มีอยู่จริงไหมวะ วันพีซ จ้ะ
ミレニアム学園、
มันพีจริง
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
มันต้องมาแล้วตาเนี้ยมันต้องมาแล้ว
ใช่ใช่ผมว่าสิผู้ โอ้โหย ฮารุก้า เฮ้ยเดี๋ยว
説明や解説が必要なら私に任せてください。
เราลืมไง เราลืมไงคุณเราลืมสิ่งนั้นเออ เราลืมโอ้โหได้ไงเนี่ย
คุณตั้งใครอยู่ตอนนี้โอ้ย
おお、
โอ้โหเปลี่ยนเลย
มู
色
เปลี่ยนเลยไปไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดโอ้โหไปไกลหน้ากูเลยลุงโฮ
<laughs>
มาเนี่ย โอ้เด็กคาวาอี้เลยมา
เอ้ ย
เย่
จังหวะนี้แหละคุณ เดี๋ยวต้องรอก่อนต้องรอกันต้องรอหน้าขึ้นแล้วกดเลย นี่ไง คุณดูเราทำขนาดนี้แล้ว
<chuckles>
โอ้ย โอ้โหอารูน่าเกมบั๊กวะเนี่ย
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
อ้าคันคันหัวเลย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
อืม เรายังขาดอะไรไปนะ
ลืมเลย
เหลือ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเอ้ย อ่าจะนอนหลับไหมเนี่ย
条件はクリアされました。
โอ้มึงมาหาพ่อมึงเหรอ
私たちは今日この瞬間を
แล้ว พันห้าดาวไงพี่ห้าดาวคูณสาม
絆と定義し、証明することになるでしょう。
อืม
ต่อไปแหละผมว่าใช่ ชัวร์ อารูน่าจัดมา ไอ้เด็กเหี้ย ไม่กูเขียนด้วยไอ้สัตว์โอ้โหย
ご主人様と一緒に
มีอยู่จริง
楽しい一日を始めちゃおう。
อ่ะพี่จ่ายว่าไงดีครับพี่ พี่จ่ายฮะ
อ่า <laughs> พูดไม่ออก แต่สุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่ม
อ่าไปให้สุดนะไปให้สุดทาง
อืม
อือหือ ร้อยแล้วนะ ร้อยเรา เฮีย โอ้โห โอ้โห
試練が怖い時、
อื้อหือ
苦難に負けそうな時、
เออเฮียโรน่าแล้วตอนนี้
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มึงเชื่ออย่างว่าร้อยโลอะไม่การันตี
เออผมเชื่อแล้วผมเชื่อตั้งแต่รอบก่อนแล้วพี่กูโดนมาแล้ว
อ๋ออ๋อเชื่อแล้วนะอ๋อโอเคโอเคโอเค
กูโดนมาแล้ว กูโดนมาแล้ว
อ๋อเชื่อแล้วนะอืมต้องงั้นต้องงั้น เออมีใครมีเคล็ดลับอะไรอีกไหม
จริง
เดี๋ยวพูดไม่ออก
จะให้ใจอยู่
พูดไม่ออก <laughs> อ่าเฉยอ่ะปิดไมค์นะปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
เสียสติอะ โอ้ย โอ้โห เอ
会えて嬉しい、
อ โอ้โห
先生。
โอ้
ミレニアムの力を
กูว่าสูตรเราต้องผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ
先生に見せてあげる。
กูว่าสูตรเราต้องผิดแล้วแหละ มันใช่เหรอวะ มันไม่น่าใช่นะมึงเอามึงคืนไปเลยตัวเนี้ย
<chuckles> เอาบุญคืน
อ่ะมึงเอาไปเลย ตัด อืมยังไงวะ เฮ้ย
มาแล้ว
โฮยุกิตัดไว้ป่าลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เออเออฮารุกะเย่
มาแล้ว
ยูฮูสามดาวด้วย
โลกเราก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
หลายเหมือนกัน
ご主人様と一緒に
เอานะเอา
楽しい一日を始めちゃおう。
<chuckles>
โอ้โหเหี้ยอะไรกู
องค์หญิงมาหา
โอ้ยหิวบุหรี่วะเฮ้ย คุณจ๋าย ผมว่าโลกมันโหดร้ายเหมือนกันนะ
โลกมันกลมเนาะ
อืม
สังคมมันเหลี่ยม
เหลี่ยมมากอโลเหลี่ยมไม่สัตว์ ขออีกทีได้ไหมขออีกที อะโลเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยหลุดเลยไปสองอันแล้วเนี่ย
โอ้โห
最高のご奉仕をお約束し、ご主人様へのご挨拶といたします。
อืม อืม อย่างนี้ต้องตั้งแก้เคล็ด ตั้งแก้เคสตั้งแก้เคส กูยังไม่ปลดเหรอวะ อยู่ไหนวะ มานี่เลยสัตว์ ดักอะคราวนี้ไม่มีมาแน่นอน ไม่มาจริงๆอะแหละ อ่า
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
อ๋อ อ๋ออ๋อคุณจ่ายคุณอย่างเงียบสิครับคุณใจคอไม่ดีเลยผมเหลือ6,000แล้วนะ
先生、お疲れ様。
เออเรื่องชิเสะพวกมึงทำไมออกกันจังวะทำไมกูไม่ค่อยออกเนี่ยชิเสะ
คุณไม่ต้อง
อะไรชิเซอะไรโต้ชิเซอะไรชิเซอะไร
อ่า
<chuckles>
อ่า ผมพูดใหม่ก็ได้คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้
อ๋อเหรอไม่เป็นไรกูเชื่อไปแล้วจ่าย140แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดไม่ออกแล้วตอนเนี้ยตอนผมพูดตรงๆผมพูดไม่ออกแล้วเนี่ย
กูบอกแล้วเหรอ
คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ไอ้เหี้ย
สุดทางสุดทางนี่มาขนาดนี้แล้ว
อื้อหือ
ชิปหาย แย่ โอ้โห
อ่าเขาสุ่มอยู่แล้ว ชมรม
ご主人様と一緒に楽しい一日を
ตัวอวยเขา
มันก็ใช่อะแต่ไม่เหี้ยขนาดนี้ดิ
始めちゃおう。
ได้อารู้ก็ยังดีอะ
อ่ะรู้ไหนไม่มี ไปต่อเนื่อง
สติมันหลุดแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ยหลุด
ไอ้ที่หลุดอะสติ
สติหลุดไปหมดแล้ว
โอ้ยทองอย่างเยอะ
試練が怖い時、
เปลี่ยนทองเป็นไอ้นั่นได้ไหม
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
160แล้วนะ
พี่ถอกไอ้นี่ไหม
อาโรน่า
เอาวัดไหม มีวัดไอ้นี่ดีๆอยู่
อืม วัดใจอะจ่าย
เขาวัด ใจ
โอ้โห โอ้โห
条件はクリアされました。
โอ้ย
私たちは今日この瞬間を絆と定義し、
เฮียโทรเวลางานก่อนดีไหมเนี่ย
証明することになるでしょう。
ป่วยอะไรอะกาชาไม่ได้ไง อื้อหือ
โทรเวลางานป่วยการเมือง
ป่วยกาชาแล้วตอนนี้
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
<chuckles>
อ่า
เฮีย
อ่า ไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วเนี่ย
โฮปโฮป
โอ้โห โอ้โห
ごきげんよう。あ、
เกนโยฮองสิ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
จ่าย
はじめまして。
หมดแล้วนะ
มันก็ฟาร์มได้แหละ1,000อ่ะมันไม่ได้ อะไรหรอกแต่
เสียงก็แผ่วๆอ่ะ
ทำไมคุณแผ่วจังฮะคุณไม่เชื่อใจเพื่อนนะฮะ
กูไม่เชื่อแล้วนะเอาเลย
<chuckles>
ยับ
โอ้โห อโลน่ามึง
ยับ <chuckles>
本の中の物語のように
อันนี้เล่น หนักมากเลยตอนนี้
私たちの物語が始ま
โอ้โห
ยับ
ります。
หมดแล้ว แย่
โอเค
แก้ดวงได้เงิน
ฟาร์ม 1,000เออ
เออ เออคือแบบว่าอืม
เอาไม่ต้องสุ่มกันแล้วเดี๋ยวต่างคนต่างสุ่ม ผมเชื่อแล้วผมเชื่ออันนี้ผมเชื่อจริงๆนะผมเชื่อจริงๆนะผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
อืม อ๋อเอาเชื่อแล้วนะเอากลัวไม่เชื่อ
อื้อหือ
อ๋อเป็นอย่างนี้เองอืม
นี่ยังไม่คิดว่าจิอื้อหือ โอ้
ไปดูรายได้ ไม่เชื่อไปดูรายได้ อืม
โห คันหัวเลยกู
<laughs> เสียสติเหี้ย
พรุ่งนี้พี่ก็ไม่มีงานทำนี่
อืมมีแหละ
พาไปทำบุญไหม ไปทำบุญไหม
อืม อืม อืม
อื้อหือ
จะด่าไงดี ยัดลูก เปิดไปแล้วครับผม
เสร็จไปแล้ว เฮ้ย
สำหรับเกมบัวใครนะครับผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับกาชาอีกนะครับ
กลัวไม่เชื่อ
ผมแค่แบบอาจจะอดกาชาผมเองอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้แบบ
อ๋อ
ให้แบบให้สุ่มแล้วให้สุ่มแล้ว
แล้ว ผม
ผมยอมละ
ผมกลัวคุณไม่เชื่อไงผมกลัวคุณไม่เชื่อ
อืม ก็ทำไว้หนักมากเลยนะ
หนักหนักหนักพอตัว
นี่คุณแกล้งแกล้งแกล้งดวงปะเนี่ยแบบให้ผมเสียชื่อเสียงเนี่ยใช่ปะ
อืมไม่รู้นะ แต่ตอนนี้อยากตบอโลน่ามากเลยตอนนี้
อื้อหือ โลกมันโหดร้ายนะ
เหลี่ยม
กูแม่ง
ว่ากูจะไปทาออฟตัสมาใส่เมื่อกี้แสงสีฟ้ามันทำลายดวงตากูไปเยอะเลยอะ
เหี้ย
ตาจะบอดอยู่แล้วเนี่ย
อืมอโลน่ามึง สุด
แสงสีฟ้าเนี่ย ใส่โค้ดมาสู่ LOL
เหี้ยเอ้ย
ของโคตรดี
อืม
เห็นแล้วนะตู้เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วนะ เห็นแล้วก็เป็นอุทาหรณ์จะไปหาทำ
<chuckles>
เออดูไว้เป็นตัวอย่าง อะไรไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปทำ
มีคนดูดดวง <chuckles>
คุณคิดเองหรือเปล่า
นี่แม่แสงโสมในบ้านกูเหลือปะวะ
อืม
เออ
แต่ก็มีคนโดน200เยอะมากเลยนะเนี่ย เออ
ที่ตู้ปีใหม่ แต่ว่าตู้ rate up กาชา เท่าไรนะ 4% เปล่า ไอ้ของมิกะอะ
อีกอะ3%นี่เฮ้ย3%ดิ
<chuckles> เออ 3
3% ก็กูก็หวังไว้สุ่มตอนนั้นแหละ และสิ่งที่กูได้ หนู2ตัว คุย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัสได้3ตัวหลังนั่นแหละที่เหลือก็ไม่ได้เหี้ยเลย อารู้ยังไม่ได้เลย ไม่ใช่อารู้ดิอะไรวะ อิโยริอะ ยังไม่ได้เลยสัส ก็
<laughs> ผมแบงค์ไงไม่รู้อ่ะคุณ
ผมยอมแล้วผม
เฮ้ยคุณโหยอมคนง่ายยังไง
คุณไปตัดต่อดวงเปล่าวะทำให้ผมเสียชื่อเสียงเนี่ยมัน ไม่ได้ไงวะ
รายการเนี้ยสด
<laughs>
สดมากเลย
เฮียพูดไม่ออกจริงนะเนี่ยแบบ
ใครจะไปคิดแล้วกูตั้งชื่อคลิป อย่างเก่า
<laughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
นี่เสียงความรู้สึกเหมือนตอนที่รู้ว่าเอสตายอ่ะ
โอ้โคตรเจ็บเลยอะ